เราก็อยู่ที่สุวรรณภูมิกันแล้ว วันนี้เราจะไปที่ไหนแม่
จะไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ
พาแม่ไปทำสวยค่ะ เราก็ต้องตามเทรนด์นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะคะ เทรนด์พศจีนกำลังมาแรงมากมีแบบตาโตแบบโตอินนะคะ
มันจึ้งมากค่ะ
จมูกเล็กๆ ปากแบบปากแมว
ปากแมวเขาเรียกปากแมวใช่ค่ะ
เราต้องจัดวันนี้แม่ไปทำอะไรบ้าง
สามอย่างเลยค่ะ เคยง่ายทุกอย่างที่เขาคิดค่ะ
ทุกอย่างที่ฮิตวันนี้แม่จะทำหมดนะคะ
ค่ะ
ก็จะไปดูด้วยว่าโรงพยาบาลที่เราทำอ่ะ มันได้มาตรฐานหรือเปล่า สวยจริงหรือเปล่า ใหญ่จริงหรือเปล่า หมอเก่งจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะเอารีวิวจากแม่มาฝาก
คุณแม่เองค่ะได้ค่ะ
ดูหน้าไว้ก่อนนะ อันนี้คือหน้าก่อนทำนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกัน
สวัสดีค่ะ
จะบอกว่าวันนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่แม่บีนะคะ ที่มาทำสวยนะ ก็มีคุณใบเตยอีกหนึ่งคนที่เราจะไปทำสวยพร้อมกันนะคะ คุณใบเตยทำอะไรบ้างรอบนี้
รอบนี้จะทำตาค่ะ
คือปกติสวยอยู่แล้วนะคะ เป็นคนตาแบบหมวยๆนะคะ แต่ว่าคุณใบเตยอยากไปทำตาเพราะอะไร
อยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ให้ดูแบวขึ้น แล้วเราก็ชอบแบบว่าตาของจีนคือมันสวย
มันโตมันกลมเนาะ
มันโตมันมีความแบบเปิดหางเปิดหัวคือชอบ
เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าคุณใบเตยทำออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะคะ
เดี๋ยวเราชมกันค่ะ
ก่อนจะทำศัลยกรรมรอบนี้เราไปดูดวงมานะคะ ไม่ได้แบบอยู่ดีๆปุ๊บปั๊บเราจะไปทำเพราะเราเป็นสายมูใช่ไหมเราก็ต้องดูดวงค่ะว่าเดือนนี้เราจะทำได้ไหมแล้วใครที่ไปทำกับเรานะบอกเลยว่าเราจะดูดวงให้ด้วยนะคะ ว่าเดือนนี้คุณเหมาะกับการทำศัลยกรรมไหมทำแล้วสวยไหมอันนี้เป็นบริการเสริมค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเครื่องกันแล้วค่ะ สามสาวนะคะ เดี๋ยวถึงแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปอัปเดตความสวยให้ดูกันนะคะ
ใครที่มาก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มีคนมาถือป้ายชูรอรับอย่างนี้เลยค่ะ พี่เขาก็จะมาช่วยเราเข็นของอย่างนี้แล้วพร้อมทั้งเอารถมารับเราด้วยค่ะถือเก็บให้ทั้งหมดนะคะ นี่บริการดูแลอย่างดีตั้งแต่แรก ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะกลัวหลงจะอะไร
ตอนนี้นะคะก็ถึงที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ โชคร้ายทุกคนคือฝนตกทั้งวันเลยนะคะ plan ที่เตรียมไว้ก็คือไม่ได้ไปเลย เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าฝนจะตกอีกไหมนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นคุณอู๋นะที่กวางบอกว่าเป็น consult นะคะ อยู่ที่ประเทศจีนเลยแล้วคุณอู๋เนี่ยเป็น consult ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมเนี่ยมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วมีใบอนุญาตถูกต้องชัดเจนนะคะ คือวางใจได้เลยสำหรับในการทำศัลยกรรมจีนนะคะ ทุกคนต้องผ่าน consult ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจอคุณหมอแล้วก็เข้าผ่าตัดจริงนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะอยู่แต่ในห้องผ่าตัด เขาจะไม่มีเวลาที่จะมา consult เลย ก็ต้องให้ทาง consult เนี่ยเป็นคนดูแลนะคะ แล้วก็แนะนำให้ลูกค้าได้ถูกต้อง วันนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่า consult เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องรีบเตรียมตัวนอนเพื่อพรุ่งนี้จะไปพบคุณหมอ แล้วก็เตรียมตัวผ่าตัดทำสวยกันแล้วค่ะ